ครับอ่าอยู่สวนเกษตรไร่มหัศจรรย์เหมือนเดิมนะครับ
แถวนี้
ตอนเช้าๆนะครับ
แถวนี้มานี่มานี่แถวนี้มานี่
ฮะ อะไรอะไร
แต่ว่าเบิ่งบักอื้อข่อยเฮ้ย ข่อยปลูกบักอื้อบ่เคยได้ยิงหน่วยเด้อ
บักเอื้อโอ้
นี่นี่
หน่วยไงแท้
นี่นี่วาย
โอ้ยดีใจหลาย
เจ้าว่าแกไปนี่
ฮะ
แกยังเอาไปต้มปะ
ยังยังยัง
ข่อยปลูกบักอื้อบ่เคยมีหน่วยเด้อพี่น้องครั้งแรกในชีวิตปลูกบักอื้อ
อ่าฟักทองครับปลูกปลูกไม่เคยเป็นลูกนะครับ
ไม่เคยเป็นลูกอุ้ยแต่ว่ามีหลายลูกอยู่นะมากันมากัน
อ่า <laughs> บักอื้อครับบักอื้อ
อุ้ยนี่นี่
อ่าอีสานเรียกบักอื้อนะครับ
นี่เธอเธอ
ภาษาไทยเรียกฟักทอง
นี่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 อีกหน่วยนึงนี่นี่ฉันปลูกได้กินแล้วเด้อบักอื้อ
เอ
นี่นี่นี่อีกหน่วยนึง
้ยดีใจดีใจ
นี่อีกหน่วยนึงเธอ
อ่า
ว้าย
<laughs> ไหน
นี่นี่นี่ นี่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 
โอ้
ว้าย
ปลูกบักอื้อได้กินน้ำเขาแล้วพี่น้อง
เอ้ย ดีใจตัวนะปลูกเองเนาะเออไม่ต้องซื้อเขากินไหม
ปิ๊ ครับ
เออเออนี่นี่บักข้าวโพดข่อยกะคุณนะเห็นแต่ฟักหน่อยฟักนิด
ข้าวโพดนี่ยังคือสีนี่ฮะ
จักเดี๋ยว มันแก่ไปเบิ่งกันน่ะ
ข้าวโพดข้าวเหนียวบ่
อืม อู้ข้าวโพดอันหลายสี
อ๋อข้าวโพดหลายสี
เออมันเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองสามมื้อมาน่ะ
ไหนเป็นยังไงหลายสี
มันมัน มันสีเหลืองสีขาวมันท่านได้ออกสีดีนี่นี่เห็นบ่นี่
อ๋อ ข้าวโพดหลายสี
อ่า
โอ้จะได้แก่แล้ว
อีกสองวัน
ครับต้นที่ทุเรียนเอ่อที่มันตุยนะครับปีที่แล้วเราก็
โอ้ยบักอื้อบักอื้อ
เอาบักอึมาปลูกนะครับเนี่ยฟักทอง
ข่อยดกตัวล่ะ บักย่างดกเลยนี่นี่อีกหน่วยนึง
เพราะว่ามันปลูกทีแล้วปลูกห้าคูณเจ็ดเนาะพอมันมันตายเราก็ไม่ต้องไม่ต้องปลูกเพิ่มนะครับเพราะว่าน้ำเราน้อยเราก็เลยอ่าเอาอ่า
หนึ่ง
พวกผักพวกฟักทองข้าวโพดมาปลูกนะครับเพื่อไว้รับทานนะครับ
หนึ่ง สองสามสี่ ว้าย ตอนนี้ข่อยมีอยู่หลายหลายอยู่
อืม
เออ มีหลายหน่วย
นั่นต้นนั้นก็มีนะ
หลายหน่วยหลายหน่วย
นี่คือต้นที่มันตุยไปนะครับเราก็เลย ปลูกผักปลูกข้าวโพดไว้กินนะครับอ่า
ว้ายตอนนี้ก็มีหลายหน่วย
เพราะว่าปลูกทีนะครับโชคดีที่เราปลูกทีมันตายมันก็จะได้ไม่ห่างนะครับแต่นี้ยัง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 ถี่อยู่นะครับอ่าทุเรียนของเรานะครับ
ใจ โอ้ข่อยไม่กันเดินสองสามสี่
ตอนปีนี้เราก็จะ อ่าเพื่อนๆถามนะครับว่าอ่าปีนี้จะเอาลูกไหม
เอาจ้ะ
<laughs> สวนเกษตรเนี่ยอ่าเป็นเออ เป็นอะไรที่ต้นเล็กๆสามปีก็ยังเอาลูกนะครับ
ต้นซ้ำนี่เป็นยังสิบ่เอาบ่เหลือ
อ่า ต้นขนาดนี้เอาลูกได้นะครับเพราะว่ามันเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่าเป็นพันธุ์เสียบยอดนะครับไม่ใช่ต้นไหนนี่นะครับเพราะว่าเขาจะสามารถเป็นลูกเร็วนะครับได้เร็วนะครับ ต้นไหนที่สมบูรณ์แล้วก็จะเอาลูกนะครับ
เฮ็ดออก เฮ็ดละโงกออกเต็มเลย
อ่านี่คือบรรยากาศนะครับที่สวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับเอานะครับเอาต้นที่สมบูรณ์นะครับต้นไหนไม่สมบูรณ์ก็รออีกปีหน้า
เนี่ยอยากได้ต้นเนี้ยเอาเนี่ยต้นเนี้ยเอาประมาณยี่สิบลูกเด้อเนี่ย
บางต้นก็สองปี ไหนต้นไหน ตัวเนี้ยก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ
เออ แต่มันใหญ่แล้วเนาะ
อ่า แต่แต่ก็เอาลูกได้นะครับ
เออ เอาลูกได้ เอากิ่งละ กิ่งละสองลูก กิ่งละลูกก็ได้หลายลูก
อ่า กิ่งละลูกก็เป็นสิบลูกกันเนาะ
เออ นั่นแหละพี่น้อง
แต่ถ้าใครมีตังค์นะครับ เอารอให้มันต้นใหญ่ๆมันจะดีเนาะ
เมียนเมียน
เพราะหนึ่งเขาได้ความแข็งแรงด้วย
เออ
สองเขาได้ปริมาณเยอะ
ใช่
ถ้าเอาลูกเร็วก็ได้ปริมาณน้อย และไม่แข็งแรงแล้วก็
น้อยไม่แข็งแรงแล้วก็กระเด้งต้นเล็ก
ต้นก็จะโตช้าขึ้น แต่เราก็ เราไม่มีทุนเราก็จะเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
<laughs> ฝากติดตามผลงานต่อไปนะครับ